เก็บผักตัวนี้พี่น้องกินได้เด้อจ้ะนี่ นี่ นี่ในหนังสือข่อยนะ เก็บเอายอดอ่อนๆเพิ่นจังซี่นี่ นี่ โอ้แดดคัก เก็บเอายอดอ่อนๆ ไปเฮ็ดสลัดพี่น้องนี่ บ่หลายดอก อุ้ย หาเก็บผักข้างทางพี่น้องพ้ออีกละกอหนึ่งนี่ นั่น ข้างทาง พ้ออีกแล้วสองกอ มีพอได้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่นะ เป็นเดินเก่าเพิ่นปลูก มันบ่ทันได้ใหญ่ สองสามกอ สองกอ พ้อสองกอพี่น้อง สองกอนี่ เก็บออกก่อน ได้สามกอ มันออกอัน เป็นป่าเก่าเนาะมันบ่ออกหลายพี่น้อง มาแตสิพ้อ ป่านี่แฮงงามคักพุ่นนะ แฮงงามคักพุ่นนะหญ้าเจ้าชู้ก็งามพี่น้องหญ้าเจ้าชู้ไปปะ ผักไอ้นั่น ผักลืมผัวก็งามงาม สวยงาม ตามท้องเรื่อง งามแท้นี่ เอาเบิ่งก่อนนะ งามพี่น้องเห็นมันงามเหรออดใจบ่ได้พุ่นนะงามคักงามแน่ พันธุ์สิงโตเนี่ยพี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่นะ นี่ อีกสายพันธุ์หนึ่งเดี๋ยวนี้ หาเลาะเก็บ ทุกผักที่กินได้พี่น้อง ถุงมือก็บ่ใส่เด้ พันธุ์สิงโต โอ้ยงามคัก มันออกน้ำอันป่าหนึ่งพี่น้องมื้อนี้แดดแดดพี่น้อง ดีใจเห็นแดดไหมพี่น้องจ๊ะ ได้แม่ดีใจมื้อนี้เห็นแดด เก็บผักที่กินได้ไปลวกข้อยเก็บไปอันที่ลงอันคลิปก่อนโอ้ยข้อยแกงเบิดเลยพี่น้อง ข้อยแกงเบิดเลยแซ่บคักแกงใส่กระดูกหมูแหม แกงใส่กระดูกหมูแซ่บคักแซ่บแน่ นี่พันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่พี่น้องนี่พันธุ์สิงโตนี่ นี่ ป๊าดงามคักงามแน่เนาะพุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะงามโพดงามพอแล้ว แล้วก็ไปลวกกินพุ่นน่ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง ขอสิเลาะเอาใบแก่เพิ่นออกก่อนพี่น้องจ๋านี่ เลาะใบแก่เอาแต่ใบอ่อนๆเพิ่นได้หากเพิ่นพร้อม นี่มาเลาะป่าเลาะเก็บเอาทุกผัก ยางเพิ่นเหนียวเหนียวพี่น้องนี่ยางเพิ่นเหนียวนี่ นี่ โอ้แดดคัก ผักก็จนเหี่ยว หาเก็บผักข้างทาง <laughs> เอาอีกก่อน งามพี่น้องก็เลยเอา นะ ใบแก่มันออก ใบแก่มันกินบ่ได้ดอก ไปลวกพี่น้องเอ้ยแซ่บขมหน่อยๆฟันสิงโตสายพันธุ์นี้อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้นี่พี่น้องที่เขาไปเก็บลงสายพันธุ์นั้นใบเปๆอันนี้ใบซอยอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ กินแซ่บกัน แดดดีพี่น้อง เห็นแดดโอ้ดีใจเต้นดองๆเลยยายแม่ นี่สายพันธุ์นี่พี่น้องนี่เอาอีกก้อนนี่ นี่คือสายพันธุ์ สอยใบสอยนี่ นี่ใบสอย หลายเติบนี่ สวยงาม หาผักน้ำมือโออีกเป็นพี่น้องค่ะพ่อบ่พ่อกับเข้าบ้านแล้ว <laughs> ย่างตัว ย่างไปเบิ่งในอันนี้มีบ่ หก หกหก ผักกำลังออก งามคักเนาะเก็บออกกันอดบ่ได้แล้วคุณ ผักหญ้าเจ้าสู่ตีนจับแก่ งามเนาะพี่น้องจ้ะ ไปลวก หลายคักมันแดดแล้วมันออกคักออกแน่ในน้ำปลานี่ น้ำไหลจอกจอก หาเบิ่งผักมันก็เริ่มหัวแต่สิเริ่มออกพี่น้องมัน เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันมีผักหยังว่าให้เก็บบ่ เพิ่นเป็นห้องหวยน้อยๆมันผักอีหยังบ่หั่น บ่อยากลงไปมันขี้ตมพุ่นนะ พุ่นอยู่ทางใต้พุ่น บ่ได้แห้งคักอยู่ ซี่ล้อม เก็บเอาอีกก่อน ผักชีล้อมกำลังขึ้น แม่นเบิดนะพี่น้องนี่ผักชีล้อมโอ๊ย นี่ละกันบ่ใส่ถุงมือ เก็บซุผักที่กินได้ ไปเศร้าใส่กระปุ่น หาตะกี้ออกเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้ะ ชีล้อม เพิ่นต้นใหญ่อยู่เดะน่ะเนาะ มาทางนี้เพิ่นก่อใหญ่ล่ะต้นใหญ่ล่ะใบใหญ่ล่ะ เศร้าใส่กระปุ่น ข้อยเห็นอยู่ไสข้อยสิเก็บเอาเลยเด้อพี่น้อง ผักชีล้อมเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะมีประโยชน์หลายเด้อพี่น้องจ๋าแต่เพิ่นให้กินใบอ่อนๆเพิ่นบ่ให้กินใบแก่เด้อพี่น้อง เพิ่นให้กินใบอ่อนๆเพิ่นใบแก่เพิ่นบ่ให้เก็บบ่ให้กิน กินอ่อนๆ หาแต่สิขึ้น ป่านี่งามเนาะ แต่มัน มีหนาม เออ ผักชีล้อมฝรั่งไปใส่ยำ ก็ได้กินกับขนมจีนก็ได้ เก็บเอาก่อน หัวตะขึ้น เก็บยากอยู่เด้มันต้นบ่ทันได้ขึ้นสูงอยู่เนาะ อุ้ยหลายโพดนี่ หนาม มีแต่หนาม ย่างไปเบิ่งทางพุ่น งามโพดเอาอีกก่อนพี่น้องก่อนนี้ก็พอแล้ว นี่ งามเนาะ พุ่น งามงาม สวยงามตามธรรมชาติ อดใจบ่ได้มันงามพี่น้องฟันสิงโต งามคักงามแน่ เด้พี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งนะอันที่เขาเก็บมาหั่นซุมนั้นสายพันธุ์ใบสอยหั่นพี่น้อง อันนี้ใบเปเป็นหยักๆทั้งข้าง เก็บเอาไปลวกพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่มันหนาวเนาะ นี่ ตะกำก่อน ผักกาดป่า เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่อยู่นี่ ค่าหนาวเนาะพี่น้องจ้ะ ไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้เลยพามาเลาะป่าอีก เลาะซุมื้อพุ่นแต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่อยู่นะ ไปลวกเลาะใบแก่ๆเพิ่นออกดอกไปลวกได้พี่น้องผักกาดป่า เป็นเบี้ยอยู่นี่ กินแซ่บเด้พี่น้องนี่ เก็บเลยพอกำก่อน โอ้ย น้ำปักถุงมือก็บ่ได้ใส่ โอ้ย เออ เออ ผักหญ้าเจ้าชู้เด้นี่พี่น้อง เอาไปลวก เอาไปลวกอันส้มๆ ห้วยๆ คือเพียงจั่งผักส้มบ้านเฮานี่ กินแล้วติดใจพี่น้อง นี่ ก็เอาไปลวกก่อน งามเนาะ ขึ้นนำเหอะมัน เสียงอิหยังเฮิมๆ อยู่นี่ ในป่ายังมีคนมาทำงาน หญ้าเจ้าชู้พี่น้อง หญ้าตีนกับแก้แล้วจ้ะนี่ ส้มห้วยๆ ไปลวกเด้อพี่น้อง แกงก็ได้จ้ะ แซ่บ คือจั่งผักส้มผักขมบ้านเฮานี่ งามคักนี่ นี่ เก็บไปลวก แม่นเบิดนี่ ผักวินเตอร์เคสพี่น้อง เขาตั้งเป็นเบี้ยนี่ วินเตอร์เคส ถ้าเพิ่นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นดอกเหลืองๆ นี่พี่น้อง หักเปาะเปาะเปาะ คือจั่งผักอัน ไอ้หยังก็ผักอันบ้านเฮานะ ผักกาด ผักกาดดอกเหลืองๆ นะ เขาเอิ้นผักกาดกระจ้อนบ่ คล้ายๆ กัน นี่ วินเตอร์เคสนี่ กำลังเป็นเบี้ย ดอกเหลืองๆ น่ะ คือจั่งผักกาดอันดอกเหลืองๆ ผักกาดกระจ้อนบ่บ้านเฮา <laughs> ดอกมันสีเหลืองๆ อันนี้ วินเตอร์เคส กำลังสิเริ่มออกแล้วพี่น้องจ้ะ เพิ่นยังบ่ใหญ่เทื่อเนาะ เป็นเบี้ยอยู่ บ่เก็บเพิ่น ปล่อยเพิ่นไว้